สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านผู้หญิงต้องแกร่งนะคะ ก็วันนี้นะคะ จะมากรอกข้าวสารนะคะ ทุกคน เอามาตั้งแต่ปีใหม่ เดือนกว่าเลยนะ <laughs> นี่หอบยกข้าวมา2ถุงก็ทุกคน2กระสอบนะเนี่ย2กระสอบนะ มันหนัก ว่าจะทำคลิปนะคะกรอกข้าวเหนียวนะคะข้าวสารเนาะข้าวเหนียวใส่ขวดนะคะ ทุกคนติดตามชมนะคะ นี่นะคะข้าว2กระสอบนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการกรอกกันนะคะ ทุกคนเนาะ ข้าวเหนียวนะคะมาจากลำปางค่ะ เอามาจากลำปางนะ ข้าวใหม่นะคะ อันนี้เป็นข้าวใหม่นะคะ คนไม่ง่ายนะคะ คนคนคนนะคะ ที่จริงอ่ะมันจะมีตัวกระบวยนะคะ ทุกคนเนี่ยมันไม่ได้เลยนะเนี่ยไม่รู้กรอกได้ป่ะเนี่ย ไม่น่าจะได้ ไม่ได้อ่ะมันมีกระบวยไปหากระบวยก่อนเนาะ มันมีกระบวยนะคะมันมีตัวรูดลงนะคะพอกรอกแล้วก็เอานี่จอดใส่เนี่ยค่ะแล้วก็กรอกเข้าไปเงี้ยมันก็จะง่ายอะค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวหนูไปหาก่อนนะรอแป๊บนึง ไปซื้อมาแล้วนะคะทุกคน คือที่บ้านอ่ะมันมีอยู่แล้วสีเขียวเนาะแต่มันหายอ่ะ ไม่รู้อยู่ไหนนะคะ ก็เลยออกไปซื้อกลับมาแล้ว <laughs> กลับมาแล้วนะคะ ต้องเอากระมังนี้มานะ นี่ ก็เป็นอย่างนี้นะคะเวลากรอกข้าวเนาะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ก่อนนะหนูจะได้เห็นว่าเวลาหนูกรอกข้าวหนูกรอกยังไง เห็นแล้วเห็นแล้วนะคะ เอาลดลดลด มีสีเขียวนี้เลย ขวดที่1ค่ะ ที่จริงที่บ้านนะมีครบหมดแหละค่ะทุกคน แต่บางทีใช้ไปใช้มานะคะ มันก็ไปนู่นไปนี่นะคะ แต่อันเนี้ยจะเข้าลื่นกว่าอันเก่านะคะ อันที่หายเนาะ ไม่ได้หายหรอกมันอยู่ในบ้านนี่ค่ะทุกคน ของมันอยู่ในบ้านนี่แหละค่ะ ไม่รู้เอาไปวางไว้ตรงไหนนะคะ อันนี้ยังกรอกช้านะเนี่ย ถ้ามีตัวมอดอะค่ะ เข้าไปแล้วนะคะ ก็อาจจะช่วยอะไรไม่ได้นะคะ แต่คิดว่ายังนะคะ มันเป็นข้าวใหม่ อันนี้ก็จอดไว้ให้บ้านพี่แก่นนภานะคะ กับพี่ฮารุนะ จอดไว้อยู่นะคะ ไม่แน่ใจใช่ตัวนี้หรือเปล่า อ๋อ ใช่ตัวนี้ อันที่สอง ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะเนาะอยู่บ้านนะคะดำเนินชีวิตแบบบ้านๆเนาะ เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ ก็มีเรื่องให้ทำนู่นทำนี่ทุกวันนะคะ อย่างถ้าไม่มีช่วงนี้เราก็ไปอยู่กับหน้าคอมนะคะ อยู่กับหน้าคอมนะคะ ก็อยู่กับเพื่อนนะคะ เอียงบ้างไม่เอียงบ้างเด้อกล้องหนูน่ะ ข้าวน้องเอามาจากลำปางนะคะสองกระสอบนะคะ กระสอบนี่เยอะหน่อยเนาะ เป็นข้าวของปีนี้นะคะ ข้าวใหม่นะคะ การเก็บ ข้าวสารนะคะ ไม่ให้มอดขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ หนูว่ามันได้ผลเกือบ 100% นะ คุณน่าจะ100ไหมคะเพราะว่าที่หนูเก็บมาทั้งปีนี่ก็คือ มันได้ผลนะคะ เพราะว่ามันไม่มีมอดเลยนะคะ แต่ว่า อย่าให้แบบว่ามันลงก่อนนะ อันนี้มันยังไม่ลงมันยังไม่ลงยังได้อยู่เนาะแต่ถ้าเขาลงแล้วอ่ะก็เหมือนว่าเขามีแม่พันธุ์อยู่ในนั้นเนาะ เขาก็อาจจะ ต่อให้เราใส่ขวดยังไงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ จะกินอยู่นะคะ แต่หนูก็กรอกนะคะ ทุกครั้งนะคะ ที่เอาข้าวมาจากต่างจังหวัดนะคะ หนูก็กรอกแบบนี้เลย หนูก็จะกรอกไว้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็อีกกระสอบหนึ่ง เป็นข้าวเหนียวหมดเลยค่ะ เพราะหนูกินข้าวเหนียว <laughs> อ้าว ไอ้นี่อยู่นี่ไง หน้าดิ หาตั้งนานนะทุกคนนี่ <laughs> นี่ไงหาตัวนี้แหละที่ออกไปซื้อเห็นปะ สุดท้ายก็มี2อันเลย ก็หอมๆเลยนะคะ หอมข้าวใหม่มากเลยค่ะทุกคนค่ะ มี2อันเลยเห็นไหมเห็นไหมได้2อันเลย หมดไป1กระสอบแล้ว อันนั้นกล่องเสื้อผ้าลูกชาย ที่จะเอาไป บริจาคนะคะ ลื้อมา <laughs> ลูกชายในตัวลื้อเลยค่ะทุกคน ลื้อตัวทำบ้านรกนะคะ ลูกชายหนู นี่ได้กี่ขวดแล้วเนี่ยนะคะ บ่อนี้ค่ะ กลางวันหนูก็ถ้าหนูง่วงหนูก็จะมานอนที่นี่นะคะ <laughs> มีบ่อนอน มันเป็นบ่อนวดค่ะทุกคน บ่อร้านนวดนะคะ เอาไว้นี่อันหนึ่งนะคะ อีก 4-5 อันนี่ ขนไปไว้ลำปางหมดแล้วนะคะ นี่ใกล้จะหมดแล้วค่ะทุกคน หมดแล้วนะ หมดแล้วนะ นี่ค่ะทุกคนขาจะหมดแล้วอะ หมดจริงๆนะนี่ หมดแล้ว หมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ หมดแล้วนะคะ หมดเลย หมดเลยนะคะ เอาบ่แม่นนะนี่ นี่ข้าวเหนียวได้กี่ขวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23 ขวดกับ นี่ค่ะทุกคน แต่ยังมีข้าวเจ้านะคะทุกคน ข้าวเจ้าตัวนี้คือหนูซื้อมานะ ไม่ใช่ของที่บ้านนะ ก็เดี๋ยวจะมารวมๆกันก่อนเนาะ ใส่ในนี้นะคะ อันนี้เป็นข้าวสวยของแม่สอดนะคะ เพื่อนบ้านที่อยู่แม่สอดให้มา หนูต้องเทก่อนนะคะทุกคน เพราะว่า หนูต้องเอาปนข้าวสีค่ะ นี่ค่ะ หนูต้องเอาปนข้าวสี หนูจะซื้อมานะคะ ก็จะมีข้าวกล้องอะค่ะ ข้าวแดง แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
เอาข้าวขาวไว้ข้างนอก
ได้ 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 หลานสาวบอกว่าเอาข้าวขาวไว้ให้หน่อย นี่ เอาไว้เกิ่งขวดบ่ เกิ่งขวดก็ควร คือถ้าข้าวขาวล้วนอะนะคะทุกคน จริงๆนะ หนูเคยโดนหมอบอกว่า ไม่ให้หนูกินข้าว หนูก็งงว่าทำไมไม่ให้หนูกินข้าวนะคะ เขาหมายถึงว่าไม่ให้กินข้าวขาวนะคะ เขาให้แบบว่ากินข้าวสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละ หนูก็เลยหันมากินข้าวพวกข้าวกล้องนะคะ ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาผสมกับข้าวขาวนะคะ มันก็ได้ผลนะคะ ได้ผลอยู่เด้อ อันนี้เป็นข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยเนาะ มีข้าวขาวนะคะ ผสมข้าวกล้องนะคะ แล้วก็ข้าวแดงนะคะ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ก็ผสม ผสมนะคะข้าวขาวนะคะ ข้าวขาวผสมข้าวสีนะคะ มีไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องแล้วก็ข้าวแดงนะคะ ไหนๆก็กรอกแล้วเนาะทำทีเดียวนะคะ ให้มันจบๆไปเนาะ หมดแล้วนะคะทุกคนค่ะหมดแล้วค่ะก็กรอกวันนี้นะคะ ก็สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ คลิปนี้นะคะถ้า ดีมีประโยชน์นะคะที่ว่าจะนำไปใช้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ และอย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของหนูด้วยค่ะ คลิปนี้ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย